วันนี้วันอังคารที่ 15 นะครับ ทองย่อแล้วนะครับเมื่อวาน ก็ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ ทีนี้ตอนนี้ sideway อยู่เนาะ sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรให้ผ่านจุด high ก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็ mark จุด high ไว้ที่ 2653 นะ ควรทะลุ 2653 ถึง confirm นะครับ แต่ก็ถ้าเกิดลงมาอีกนะครับ โดยจะมีแนวรับอีกนะครับที่ 2643 และ 2636 นะครับ มีโอกาสที่จะย่อมาแล้วถึงจะเด้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คือ sideway ในกรอบสามเหลี่ยมนะให้ระวังมันมีโอกาสที่จะลงต่อได้นะครับ ทีนี้ในเทรนด์ของ 4 ชั่วโมงเนี่ยยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ เลยรอจังหวะเด้งขึ้นของทองนะครับ ส่วน 1 ชั่วโมงเนี่ยเป็น sideway ในกรอบสามเหลี่ยมนะ สรุปคือก็ให้ทะลุก่อน ให้ทะลุ high ก่อนถึงจะ confirm นะ 2653 นะ ถึงจะ confirm เป็นขาขึ้นนะครับ ใครเล่นสายขา buy นะครับ ขา sell ตอนนี้ควรทะลุ 43 ก่อน 2643 ค่อยเด้ง sell นะครับ ถึงจะ confirm ตอนนี้คือ sideway นะครับ ระวังด้วยนะ